สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับวันนี้มีลงเตะกันทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับผมจะพาไปดูทั้ง ห้า คู่เลยครับ เราควรจะเชียร์ทีมไหนดีนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ at ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับทีมแรกในวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปได้เลยครับจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนแมนยูที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสำหรับทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือกำลังยอดเยี่ยมเลยครับเก้านัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เกมนัดล่าสุดนี้ถือว่าทำได้อย่างดีเลยนะครับในการบุกไปชนะสเปอร์ของคอนเต้ถึงถิ่นนะครับสามประตูต่อสองครับวันนี้นักเตะตัวหลักๆก็ลงเล่นกันได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์วอร์ดพราวกัปตันทีมนะครับอาร์มันโดโบรยานะครับรวมไปถึงเกมรับนะครับอย่างซาลีซูที่กำลังท็อปฟอร์มอยู่ณขณะนี้นะครับวันนี้บุกไปเยือนแมนยูนะครับซึ่งถือว่าสองเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยกำลังขาดความมั่นใจอย่างแรงเลยนะครับเกมรุกไม่ดีเกมรับไม่ได้นะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันบุกไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดพวกเขาสามารถลุ้นแต้มได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างคริสตัลพาเลซไปได้เลยนะครับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับของคริสตัลพาเลซครับแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เกมนี้ครับมีโอกาสเลยนะครับในการลุ้นชัยชนะเกมที่สองในการเล่นเกมเยือนในเกมลีกฤดูกาลนี้นะครับก็จะบุกไปเยือนทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดซึ่งถือว่าทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดผลงานช่วงหลังนี้ก็เน่าสุดๆครับหกเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการพวกเขาแพ้รวดแล้วก็ในหกเกมที่ว่านี้นะครับโดนคู่แข่งนี้ยิงไปถึงสิบแปดลูกด้วยกันนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างพาเลซไปได้เลยนะครับ ทีมที่สามนะครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเอเวอร์ตันไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดกูดิสันปาร์คครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับ ทั้งคู่นะครับผลงานไม่ดีมาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับในเกมนัดล่าสุดครับทีมอย่างเอเวอร์ตันครับก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งต่อสามนะครับ ทีมอย่างลีดนะครับก็ถือโอเคเลยครับบุกไปเสมอกับทีมอย่างแอสตันวิลล่าสามต่อสามนะครับเกมนี้นะครับตัวผู้เล่นชุดหลักๆของเอเวอร์ตันก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับริชาร์ลีสันเดเล่อันลี่นะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับนักเตะพวกนี้จะเป็นแกนหลักนะครับส่วนทางฝั่งของลีดครับยังมีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับตัวหลักๆอย่างคาวินฟิลิปครับแพทริกแบมฟอร์ดไม่สามารถลงเล่นได้ดังนั้นเกมนี้นะครับผมเชื่อเอเวอร์ตันเล่นในบ้านพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับทีเด็ดทีขาดอะไรต่างๆมีมากกว่าเกมนี้ก็เชื่อว่ามีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้เชียร์เอเวอร์ตันไปได้เลยนะครับ ทีมที่สี่ครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างไบรตันไปได้เลยครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างวัตฟอร์ดนะครับสำหรับทีมอย่างไบรตันนะครับผลงานแปดเกมหลังสุดนะครับในการลงเล่นทุกรายการพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็คือการแพ้กับสเปอร์นะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าเหนียวแน่นเลยนะครับลูกทีมของทางเกรแฮมพอตเตอร์นะครับ ตัวผู้เล่นชุดหลักๆในวันนี้นะครับของทางทีมอย่างไบรตันนะครับก็จะนำทัพโดยอีฟบิซูมานะครับแล้วก็เนออนโมเปครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างวัตฟอร์ดซึ่ง สิบเอ็ด เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับพวกเขายังไม่ชนะใครนะครับยังหาจุดเปลี่ยนของตัวเองยังไม่เจอนะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าไบรตันบุกไปเยือนพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วสามารถลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้เชียร์ไบรตันไปได้เลยครับปิดท้ายค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปได้เลยครับผลงานในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกสิบสี่นัดหลังสุดครับชนะคู่แข่งไปสิบสามเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตัวหลักอย่างเบเนโดซินวาเควินเดอบรอยนะครับแจ็คกิลิชสามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับ บุกไปเยือนทีมอย่างนอริชซิตี้นะครับผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าอาจจะดีก็จริงครับสี่เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับฟอร์มโดยรวมครับเกมนี้ก็เชื่อว่านอริชซิตี้ยากครับที่จะหยุดทีมอย่างแมนซิตี้นะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยครับเชื่อว่าซิตี้จะบุกมาชนะและจะชนะมากกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับและนี่ก็คือห้าทีมนะครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ